สุขนะคะที่สูงสุดน่ะไม่ใช่เป็นเรื่องราวของการไปสู่จุดหมายปลายทางที่เรียกว่าความสำเร็จหรอกค่ะ ไม่เชื่อคุณลองทบทวนนะคะ ถ้าคุณเคยเรียนหนังสือในระดับชั้นไหนก็ตาม ความสุขก่อนที่คุณจะจบภาคการศึกษาของคุณเนี่ย เป็นความสุขที่คุณได้ไปเรียนหนังสือค่ะ เป็นความสุขที่คุณได้ไปพบปะเพื่อนค่ะ เป็นความสุขที่คุณได้ร่วมทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาตัวคุณเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ คุณก็จบภาคการศึกษาในส่วนของแต่ละภาคการศึกษา หรือทุกระดับชั้นในท้ายที่สุดค่ะ แล้วคุณก็จะเข้ารับนะคะ ใบประกาศนียบัตรหรือนะคะในเรื่องราวของการที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะสร้างความสำเร็จระหว่างที่คุณเรียนจบค่ะ และมันก็จบไปขณะที่คุณฉลองนั่นเอง